อย่าบอกว่า
กูจะสร้างบ้านให้เสร็จ
ก็เรื่องของมึง
<laughs> แต่มันคลิปผีหรือคลิปอะไรวะเนี่ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับจากคลิปครีมสันแบร์นะครับ พี่นานานิทาน ถ้าเสียงผมมันแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับมันเป็นตั้งแต่โควิด พี่นานานิทานนะครับมาคอมเมนต์บอกว่ารอบหน้ามา react ผีตาจุกให้ดูหน่อยเด้ออีอีแล้วผมไปดูนะครับ17 นาที โอเค จะเป็นยังไง 17 นาทีเลยพี่ 18 เลยเนี่ย ไป โอ้ my god โอเค intro อย่างที่ผมบอกนะครับ ช่องที่เขาเล่าเรื่องเทพๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยมี gap ให้ผม react สักเท่าไหร่ ผมอาจจะหยุดคลิปบ่อยหน่อยก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ โอเค เพลินสะพรึง intro จบพอดี
ดังคนที่ผมจะเล่าต่อไปนี้
ครับ
แกเกิดมาในตระกูลคนมีเงิน เป็นที่นับหน้าถือตาของคนในพื้นที่ แกมีชื่อว่าตาจุก
ตาจุก
และในช่วงนั้นตาจุกมีโครงการจะสร้างบ้านทรงไทย ครั้งแรกที่เห็นช่างมาทำงาน เท่าที่ผมจำได้ แกก็แก่มากแล้ว แต่ก็ยังมีแรงมุ่งมั่นที่จะทำงานนี้ให้เสร็จ แต่ที่รู้มา นี่น่าจะเป็นความฝันสูงสุดของชายชราคนนี้ เพราะตั้งแต่ผมรู้จักแกมา หรือได้ยินแกพูดอะไรกับใคร ตาจุกแกก็จะพูดตลอด ชั่วชีวิต แกอยากจะมีบ้านเรือนไทยสักหลัง
โอ้
แกพูดมาตลอดเลยครับ และวันนี้แกก็กำลังจะสานฝันของแก
อ้าวผมกดหยุดไม่ได้ โอเค โอเค เดี๋ยว
หลายครั้งที่ผมผ่านพื้นที่ก่อสร้าง
spacebar
ผมเห็นตาแกมา
อ้าวกดหยุดไม่ได้ อะไรวะ เป็นความคิดที่ดีอยู่นะครับที่จะมีบ้านเรือนไทยสำหรับคนแก่ แต่สำหรับผมสำหรับเรารุ่นใหม่นะ ผมว่าบ้านทรงไทยนี่ก็โอเคมันสวยแหละ แต่ มันเลี่ยงไม่ได้ที่จะบอกว่ามันมีความ น่ากลัวนะครับ
ด้วยตัวเองท่ามกลางแดดร้อนๆนี่แหละครับ ด้วยความที่อายุก็มากแล้ว หน้าดำคร่ำเครียด แต่แกก็มาดูงานเองแบบนี้ทุกวัน ตรงไหนไม่ได้ดังใจ แกก็จะให้ช่างแก้เดี๋ยวนั้นเลย
ช่างตรงนี้พื้นไม่เรียบ ช่วยเอาดินมาปรับพื้นตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมจ้า ขอบใจมากจ้า
การสร้างบ้านนี่อย่าเรื่องเยอะกับช่างนะครับ ผมบอกเลย ผมมีบ้านมา3หลัง เรื่องเยอะกับช่างนี่ พัง
บ้านขึ้นโครงยังไม่ทันเป็นรูปเป็นร่างดี
โอเค
ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีคนเข้าลือกันว่าตาจุกมาดูงานเหมือนเดิมทุกวัน แต่ในวันหนึ่ง
แต่
แกเป็นลมครับ อยู่ในมุมอับสายตา ไม่มีใครเห็น
ชโยข้าจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วชโย
ผมว่าตาจุกไม่ทันอยู่ถึงบ้านเสร็จ โอ้โห โอ้ my นี่ไม่ใช่เป็นลมปกติแล้วนะครับ ถ้าคอหักแบบเนี้ย ผมว่าไม่รอด <laughs> พูดไม่ขาดคำ
ท่ามกลางแสงแดดในตอนบ่ายที่แผดเผา ไม่มีใครรู้ว่าแกสลบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ นอนตากแดดอยู่แบบนั้น เมื่อมีคนไปเจอ ก็พบว่าร่างกายแกเริ่มแข็งแล้ว
ตาจุกตายแล้ว นอนแข็งทื่อเลย
ไม่ต้องดูว่ามันแข็งไม่แข็งก็รู้
แกตายแล้วครับ ส่งไปโรงพยาบาลก็ไม่ทันแล้ว
คอหมุนสักขนาดนี้
และด้วยความที่ไม่มีลูกไม่มีหลาน พอแกเสีย บ้านที่กำลังสร้างก็ร้างตั้งแต่ยังไม่เสร็จ
โอเค
เหมือนกับตึกในโครงการหลายๆแห่งในกรุงเทพนั่นแหละครับ
อย่าหาว่าพี่สปอยนะครับ
ที่สร้างไม่เสร็จก็ปล่อยร้างเลย
ไม่เสร็จจริงด้วย ตุยก่อน
ส่วนที่วัด พิธีสวดศพของแกก็เริ่มขึ้น เมื่อรับศพกลับมาทำพิธี ผมเห็นจะจะเลยครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าผมก็ไปช่วยจัดงานที่วัดด้วย รอการมาของศพ เมื่อศพมาถึง ตาจุกนอนลืมตาค้างมาอย่างนั้นเลย สัปเหร่อพยายามจะปิดตา แต่มันกลับหลับไม่ลงครับ
ตายตามไม่หลับนะครับแบบนี้
จะเอายังไงดีล่ะท่าน ศพยังลืมตาอยู่เลยนะ
พวกเราทุกคนไม่มีใครรู้
เห็นพระแล้วคิดถึงปู่จันทร์
ว่าความมุ่งมั่นอันแรงกล้าสุดท้ายของแกนั้นมันมากน้อยเพียงใด
ไม่ใช่สิ พระวินัยสิ
และไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้า พวกเราจะต้องเจอกับสิ่งเหนือธรรมชาติขนาดไหน
ต้องเจออยู่แล้วนะครับเพราะว่าตายตามไม่หลับแบบนี้
คืนสวดคืนแรก ในขณะที่พระกำลังสวดได้ไม่กี่บท ไฟในศาลาก็ดับลง
เรียบร้อยผีตาจุกตามหลอกตามหลอน
ว้ายไฟดับเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมไฟมันดับแบบนี้ล่ะ
มีลมจากภายนอกพัดกันโชกเข้ามา ทำเอาเปลวเทียนวูบไหว
อืม
เงาสะท้อนจากสิ่งของที่แสงไฟสาดกระทบ ดูโยเยไปตามแรงไหวของเปลวเทียน
ทำไมมันเหมือนแม่นาคแปลกๆ
ดูผิดรูปผิดร่าง สั่นไหว น่ากลัว หมาใต้ศาลาก็เห่าหอน เสริมบรรยากาศเข้าไปอีก
โอเค
ขนาดพระยังนั่งมองหน้ากันเอง แล้วญาติโยมอย่างเราล่ะ จะไปพึ่งใครได้
แต่จุกลุกพึ่งขึ้นมานี่ฮาเลยนะ
หลายคนร้องกรีดขึ้นมาในความมืด
จะเดี๋ยวกรีดทำไม
บอกว่าเห็นเงาของอะไรสักอย่าง
โอ้ my
ไปที่ข้างนอกศาลา
เดี๋ยว
ไม่นาน ทุกสิ่งก็กลับเข้าสู่ปกติ
ขายาวๆแบบนั้นเปรตเหรอ แสดงว่ามันต้องมีเบื้องหลังต้องมี backstory เนี่ยว่าตาจุกไปทำอะไรมา
ท่ามกลางความประวัติครั่นครึงของพวกเราทุกคน
หรือเปล่าอันนี้แค่เดาผมไม่รู้
ไม่มีอะไรหรอกโยม สงบสติเอาไว้ อย่าไปสนใจมันเลย ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก เริ่มตั้งใจสวดมนต์ได้แล้ว
ผมไม่เชื่อ
หลวงพ่อต้องดึงสติว่าให้มาทำพิธีกันต่อ
มาแนวนี้น่ากลัวตลอด
นี่ก็เลยเวลามากแล้ว เดี๋ยวมันจะดึก จนกระทั่งพิธีสามารถดำเนินต่อไปได้จนจบคืนนั้น
อือหือ
แต่ความหลอนมันไม่ได้จบไปด้วย ชาวบ้านบอกว่า พอดวงตะวันลับฟ้า ความมืดเข้ามาเยือน พวกเขาก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติของบรรยากาศ
หมาหรือวัวปะเนี่ย
ที่มันเย็นเยือก
น่าจะหมาแหละ
ราวๆ 3 ทุ่ม หมามากมายที่นั่นหอนรับกันเป็นทอดๆดังมาจากที่ไกลๆมายืนเห่าหอนร้องที่บริเวณพื้นที่สร้างบ้านเรือนไทยแห่งนี้
เดี๋ยว แล้วเจมาเดินทำไมก่อน 3 ทุ่ม ไม่ใช่เจสิ
จนชาวบ้านหลายคน
<laughs> ผู้ชายดีกว่า
เดินออกมาดู
แม่งไข่วะมายืน
โอ้ขี้เมา
หมาเห่าแถวเนี้ย
โอเคตาจุกร้องไห้อยู่ชัวร์ โอ้ my โอ้ ตาจุกขาโคตรยาว โอ้โหมันน่ากลัวแบบนี้แล้วก็
ยังไม่เสร็จเลย
คอพับด้วย ตอนแรกนึกว่าหันกลับหลังคอพับนะครับ โอเคบ้านตาจุกอ้าวอ้าว
ว้ายนั่น ผีหลอก
โอ้โห ขี้เมาแรงเยอะมากเนี่ยครับล้มใส่รั้วทีเดียว <laughs> แล้วมึงยังกิ้งออกมาอีกฝั่งอีก เอาวิ่งฟรีซะด้วย
บางคนก็ต้องกรีดร้องสุดเสียง เมื่อเจอใครบางคนนั่งห้อยขาอยู่บนคานไม้ที่ยังสร้างไม่เสร็จนั่นแหละ
โอ้โห หน้าแข้งก็ยาวเกิน
และก็มีชาวบ้านเห็นใครบางคนเดินวนไปวนมาที่บริเวณนั้น
เดินแบบขายาวๆโอเคนี่มัน
แต่เงาร่างนั้นก็ยังไม่มีใครเห็นชัดเจน
แล้ว เราเดินบนคานบ้านนะ
กล้าฟันธงว่าเป็นตาจุกแต่อย่างใด ทำเอาคนที่เห็นต้องขวัญหนีดีฟอวิ่งหนีกระเจิงไปทุกราย
<laughs> อันนี้วิ่งสี่ขาเลยเหรอ
น่ากลัวขึ้นทุกวัน
โอเค
ในจะสวดคืนที่สองที่ตาแกก็ไปป่วนจนพิธีเกือบจะล้มอีกครั้ง เพราะความที่ไม่อยากไปของแก
อืม
สิ่งไหนที่จะพรากแกไปจากบ้านสิ่งนั้นถือว่าเป็นศัตรู ไม่ว่าจะพระเจ้าอะไรหน้าไหน
อืมคราวนี้แข้งไม่ยาว
ผีตาจุกแกก็ไม่เว้น เขาบอกว่าคืนที่ผ่านมาก็ไฟดับเหมือนเดิม
อืม
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมไฟมันดับแบบนี้ล่ะ
โอ้นั่นน่ะสินะไม่ปล่อยให้ไฟมันดับ
อื ม
เป็นอย่างนี้เนาะ
แล้วต้องมีเสียงแบบนี้ด้วยนะ
แย่เลยสิแบบนี้
หน้าเหมือนใครวะเนี่ย
หยุดนะหมา เห่าหาพระแสงอะไรยามนี้
อ่า อย่าก็จะสั่งมันได้อะ
ใช่ใช่ใช่วันๆไม่รู้จะทำมาหาแดกอะไรเอาหอนอยู่ทั้งวัน
<laughs> โอเคโอเค อ่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง ผมเห็นโมเดลผู้ชายเป็นโมเดลผู้หญิงหมดเลยฮะคลิปนี้ อย่าบอกว่า
กูจะสร้างบ้านให้เสร็จ ก็เรื่องของมึง
<laughs> แต่มันคลิปผีหรือคลิปอะไรวะเนี่ย โอเค
ว้าย ผีตาจุก
ชาวบ้านกลุ่มนั้นจึงกระโดดวิ่งล้มลุกคลุกคลานชุลมุนกันเลยครับทีนั้น
มึงพักคอด้วยเหรอ
จนพิธีคืนนั้น
พักคอพักคอ
ไม่สามารถสวดต่อได้
โอเค
จน
มันไม่ใช่คลิปผีน่ากลัวแล้วล่ะ
ก้าวสั่นหัวกันหมด ไม่รู้จะเอายังไงกับมันดี
ในที่เมื่อเราบวชเป็นพระ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่วิ่งเด็ดขาด
อืม อืมหืม
นมัสการครับหลวงพ่อ
ไม่วิ่งทำไง
ไม่อยู่แล้ว
อ้าว
จนกระทั่งวันเผามาถึง
ไม่เดินเร็วๆล่ะ
นี่คือจุดพีคของเรื่องราว
โอเคโอเคพีคละพีคละ
เพราะว่าตั้งแต่เช้ามานั้น
นี่มันยังไม่พีคใช่ไหมเนี่ย
กลางวันแสกๆหมาวัดก็ส่งเสียงเห่าหอนมาตั้งแต่เช้า เมื่อจะยกโลงไปยังเมรุเผาศพ มันกลับยกไม่ขึ้นครับ
ยกไม่ขึ้น
ให้ผู้ชาย 4-5 คนมาช่วยกันยก ก็ยังยกไม่ได้
เอ้า มันจะมืดโอ้ยหนักชิบหายเลย
โอเค
ไม่เคยยกอะไรหนักขนาดนี้มาก่อน
อันนี้ก็เป็นตำนานอีกอย่างหนึ่งนะครับโอ้เมื่อ <laughs> ยกจนตดแตก
เฮ้ย มันติดเรื่องอะไรวะ คนคนเดียวกับโล่ไม้ทำไมยกไม่ขึ้น
มันหนักกว่าปกติ
โอเค
ไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว
เดี๋ยวต้องไปหา
จนกระทั่งหลวงพ่อต้องเข้ามาดู
ข้อมูลนะครับว่าทำไมถึงยกไม่ขึ้น
แกพนมมือ ว่าคาถาบางอย่าง สักครู่ก็ลองให้พวกเรายกขึ้นใหม่
โอเคยกได้ละ
สามารถยกได้แล้วครับ แต่มันก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะเดินไปได้ 3-4 ก้าว โลงก็เอียงกระเทเร่
อืมฮึ
คนที่แบกบอกว่า มันเอาอีกแล้วมันหนักขึ้นหนักขึ้นจนแบกกันไม่ไหวแล้ว สุดท้ายก็ต้องค่อยๆวางกันลงอีกครั้ง
เหมือนวางตรงไหนเนี่ย
ทุลักทุเลใช้ได้
สมัยก่อนเนี่ยก็เผาแบบอันนี้เขาเรียกว่าเผาแบบเชิงตะกอน
โยมจุกเขาไม่อยากไปขนาดนั้นเลยหรือ นี่คือคำพูดของพระที่อยู่ในละแวกนั้น
ใช่หรือเปล่าวะจำไม่ได้ใช่แหละ
แกน่าจะมีห่วงมากๆเกี่ยวกับบ้านเรือนไทยของแก
อืม
จึงทำให้แกเป็นแบบนี้ คิดไปก็น่าสงสารนะครับ แต่ในเมื่อคนตายไปแล้วก็คือตาย ไม่สามารถจะแก้อะไรได้ หลวงพ่อท่านว่ามาแบบนี้
ใช่ใช่
ไม่รู้ผีตาจุกจะเข้าใจหรือเปล่านะ แต่จนแล้วจนรอด
ไม่อะ
สุดท้ายก็เอาแกเข้าเตาเผาไปได้สำเร็จ ทุกคนคิดว่าเรื่องมันคงจบแล้ว
ไม่ใช่เตาอันนี้เชิงตะกอน
แต่เปล่าเลยครับ ทันทีที่จุดไฟก็มีปัญหาอีก
ไฟไม่ติดเหรอ
มันไม่ติด
อ่าฮะ
ทำไงล่ะทีนี้
น้ำมันสิ
ขนาดเอาน้ำมันรอนสันล่อ มันยังไม่ติดเลย
อืม อ่า
นี่มันอะไรกัน หลวงตาอีกท่านจึงเดินเข้ามา
อ้าวเพลงแบบนี้
แล้วก็บริกรรมคาถาแก้ไปอีกที
เพลงแบบนี้มาอีกแล้ว
กับหลวงพ่อที่สวดขมุบขมิบ พยายามจุดไฟกันอยู่พักใหญ่ มันถึงจะติด กะว่าเดี๋ยวตอนเช้าก็คงจะดับไฟธาตุเป็นอันจบเรื่องจบราว
อืม โอเคอ้าวไม่มีอะไรเหรอโอ้เพลงอุตส่าห์บิ้ว นึกว่าจะมีฉากแอคชั่น channel นี้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับบางคลิปก็น่ากลัวจริง
เช้ามา
แต่ส่วนใหญ่ฮาเนี่ย
สัปเหร่อวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกพระในวัด
หลวงพ่อ
โอเค
เกิดเรื่องใหญ่แล้วศพเผาใหม่ๆเลยครับ
อ้าว
ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้เชิงตะกอนหายหมดแล้วเหลือแต่ศพ
หลวงพ่อเลยสั่งให้ลองเผาอีกครั้ง แต่พอเผารอจนพักใหญ่ คิดว่าคราวนี้คงไหม้แล้ว แต่ไม่เป็นอย่างนั้น
หลวงพ่อต้องมาสวดอีก
ร่างตาจุกไม่มีรอยไหม้อะไรเลย จนพระที่วัดและสัปเหร่อหมดปัญญา
ไม่แต่ผมกับหนวด
ถ้าบ้านไม่เสร็จแกคงจะไม่ยอมไปไหนเป็นแน่
อ๋อไม่ เราต้องสร้างบ้านให้ตาจุกเหรอหรือยังไง คิดยังไงผมแต่มันต้องมีเหตุที่ทำไมแข้งตาจุกยาว
และทุกคืนที่บ้านยังสร้างไม่เสร็จ ก็จะมีคนเห็นผีตาจุกอยู่ตลอด
ๆ
กูจะสร้างบ้านให้เสร็จ
โอเค
นี่ไง
นี่ <laughs> เข่าลอยซะ ใครมาอีก The Rock เหรอ โอเคเนี่ยเพลงต้องมาแบบนี้ ใช่ channel นี้เอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ยไม่รู้ว่าจะน่ากลัวจริงหรือจะเอาฮาเหยียบขี้ซะด้วย พูดไม่ขาดคำ ปูจัน8มีโฆษณาด้วย
และทุกคืนที่บ้านยังสร้างไม่เสร็จก็จะมีคนเห็นผีตาจุกอยู่ตลอด
ปูจันเดินผ่านมาเหรอหรือยังไง โอเค
เพื่อนเดินให้มันตรงๆหน่อยบาดทุกตัวมันก็หาวหรอก
แล้วมึงจะขึ้นไปขี่คอทำไม
อยู่นี่ไงกูก็หนักเป็นนะไอเวนเนี่ย
เอ้ยแค่นี้มาเสียบ่อยเร็วๆดึกแล้วกูกลัวผีตาจุกอ่ะ
โอ้ยน้ามึงอะน่ากลัวกับผีอีก
<laughs> เย่พูดเก่งไปกูเขิน
มีเขินอีกต่างหาก
แต่ เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วพวกเองก็มาอยู่ตรงนี้
บ้านตาจุกที่ยังสร้างไม่เสร็จเลยนี่หว่า
มันก็ใช่นะสิมึงจะไปกลัวอะไรวะ
อ้าวตะกี้มึงบอกกลัวอยู่เลย
ตาจะเป็นไปแล้ว
ไปกลับบ้าน
แต่ว่า ตาจุกแกยังไม่ไปไหนเลยนะ มีคนเจอผีตาจุกหลอกตั้งเยอะแยะนุ่น
เฮ้ยคิดมากแล้วนั่นเองคราวหลังกูจะไม่ขายแล้วนะแต่มึงจะเป็นแบบนี้เนี่ย
ไปเถอะลีลาเหลือเกิน
ตาจุกแกยังไม่ไปไหนหรอก ดีไม่ดีอาจจะกำลังอยู่แถวนี้ก็ได้
เอาโอเค พวกเองก็ไม่ <laughs> ซ้อนสามเนี่ย
พูดซะกูเห็นภาพเลย
ไม่ใช่เห็นภาพแล้วสอนสาร
เออเชื่อกูเถอะ กูว่าผีตาจุกเนี่ยยังวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
โอเคเป็นปกได้ไหมเนี่ย
พ่อมตาย แม่งเอ้ยไปขี้คอกูอยู่นี่ไง
เอ้าแม่งเอ้ยผีหลอก
<laughs> ชื่อเรื่องผีตาจุกซ้อนสามเนี่ย <laughs> โอเค อ่า นั่นแหละมัวแต่คุยกันนะมัวแต่ดีเบต
ชาวบ้านจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกหลวงพ่อ
ใครเขาพามันมาดีเบตอยู่บ้านผีสิง
ทำอะไรสักอย่างเถอะ หลวงพ่อจึงต้องจำใจออกไปเผชิญหน้า
แล้วพวกมึงยังไม่ลงจากกันอีก
แม้จะยังคิดวิธีไม่ออกว่าจะเอายังไงกันดี
เฮ้ยหัวเราะจะปวดหัวเลยวะ อ้าว มาเป็นบอส <laughs> โอเคผมรู้แล้วทำไมพี่นาธานแนะนำให้ดูเนี่ย
คืนนั้น หลวงพ่อได้ออกไปกับชาวบ้าน 4-5 คน
โอเค
ไปยังบ้านเรือนไทยของตาจุก
โอ้โห
พอไปถึงก็เห็นตาจุก
มีพี่แคทวงแคลด้วยเหรอ
แกนั่งขำอยู่บนเสาบ้านนั่นแล้ว
อืม
นั่งห้อยขาสบายใจไม่สนใจว่าใครจะกลัวหรืออะไรยังไง เห็นพระมาแกก็ยังแลบลิ้นปลิ้นตาใส่แล้วก็หลอกเหมือนเดิม
นั่งขำ อืม
ร่วงลงมาจากคือบ้าน
อืมตุ๊บอ๋อมีการหล่นโชว์ซะด้วย
ทุกครั้งตาจุกแกร่วงลงมา ร่างของแกก็จะแหลกเหลวตามแรงกระแทก แต่แกก็จะปีนกลับขึ้นไปอีกครั้ง
โอ้โหแล้ว
ด้วยรูปร่างที่ผิดรูปแบบนั้นแหละ
แล้วแล้วปีนแบบไม่สนกฎฟิสิกส์ เอออ้าวแล้วก็ตกโชว์ ไอ้พวกเราก็นั่งดูใช่ไหมอ่าฮะเออ
แกทำแบบนี้ซ้ำๆ จนหลวงพ่อต้องพูดขึ้นว่า
เพื่อ
โยมจุก
อืม
มาคุยกันหน่อยดีไหม
โอเคสไลด์สไลด์นอนมาเลยทีเดียว
หยุดก่อนเถอะโยม
อืม
โยมอยู่คนละโลกกับพวกเราแล้วไปอยู่ที่ของโยมเถิด
อืมคราวนี้มีไฟสีเขียวด้วย
ใช่ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเปิดลุงจุก เดี๋ยวพวกฉันจะช่วยสร้างให้
อืมฮึ
ตามที่ต้องการ และก็อย่ามาหลอกพวกเราอีกเลยนะ ถึงแม้บ้านหลังนี้จะสร้างเสร็จ แต่โยมก็ไม่ได้อยู่อีกต่อไปแล้วล่ะ
เอาก็อยู่ได้ไม่ใช่เหรอ
ปล่อยไว้เสียเถิด แล้วก็ตั้งใจรับพรจากหลวงพ่อนะ
ผมมีเรื่องอยากรู้อยู่ทำไมตะจุกแข้งยาว
นั่นเองตาจุกถึงหยุดหลอกหลอนลงมานั่งพับเพียบร้องไห้
โอเค บัตรจะไปนะครับ
ท่านเลยเทศไปเสียบทใหญ่
อืม
ทำเอาชาวบ้านที่ไปด้วยกันนั้นปลงตามไปด้วย
แล้วพวกเองเมื่อไหร่จะเลิกขี่คอกันวะเนี่ย
เหมือนที่จะได้ผล เพราะเมื่อฟังจบ ผีตาจุกก็กราบลา
อืม
และวิญญาณของเขาก็ค่อยๆหายไป
ผมไม่เชื่อเดี๋ยว
รุ่งเช้าก็ลองเผาอีกครั้ง
channel นี้เชื่ออะไรไม่ได้
คราวนี้
เผาได้โอเค
สามารถเผาร่างแกได้แล้ว
โอเคโอเค
เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ
มีอีกสิ ไม่จบหรอก หรือว่าจบจริง โอเค โอเคนะครับก็หากชอบอยากให้กำลังใจนะครับเข้าไปดูใน channel พี่แกได้นะครับแล้วก็นี่ตามเบอร์นี่เลย True Wallet นะครับ ค่ากาแฟ แล้วแต่เลย <laughs> โอเคนะครับก็มีเรื่องสงสัยอยู่อย่างที่ผมพูดไปหลายทีแล้วเสียงผมไปซะละ แข้งตะจุกทำไมยาวจังนะครับหรือว่าเป็นอาการหลอกของผีเฉยๆอย่างที่สองก็คือ พวกมึงจะขี่คอกันอีกนานไหม <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากและก็ขอบคุณพี่นานานะครับแล้วก็ทางช่องเพลินสะพรึงด้วยนะครับที่แนะนำคลิปนี้ให้ผม react สุดยอด top quality เหมือนเดิมนะครับโคตรมัน <laughs> แล้วเจอกันใหม่part หน้า bye สวัสดีครับเย้โอเคเสียงผมไปพอดีนะครับ ถ้าได้ยินผมพูดไม่ชัดหรือพูดอะไรแปลกๆนะครับก็พอเห็นนี่แหละ